สวัสดีจ้า สวัสดีจากเมืองนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ วีมาอยู่นอร์เวย์ได้สิบสามปีแล้วก็ ทำการทำงานเนาะจ้ะตอนนี้ก็กำลังสิไปทำงานค่ะนั่งกินกาแฟสิไปทำงานกะบ่ายจ้ะเมื่อเช้านี้ไปแล้วกะเช้าทำทำสองขับรถสองเที่ยวเนาะจ้ะขับรถเมล์คือ คือเห็นเห็นฮู้ๆกันเนาะจ้ะจากที่วีได้ เฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะอืม กะกะบ่ายนี่ก็วีสิเข้าสองโมงเนาะสองโมง บ่ายสองแล้วก็เลิก บ่ายห้าโมงแลงจ้ะ นี่ก็ นี่แหละเป็นเป็นบ้านพักวีบ่แม่นบ้านของวีดอกบ้านแฟนจ้ะบ้านแฟนแฟนที่บ่ได้แต่งงานกันเนาะค่ะเนาะคือเพิ่นเป็นเอ่อ แฟนใหม่จ้ะ แฟนเก่าแต่งงานกันแปดปีแต่เลิกไปแล้วเนาะ ก็เฮ็ดจั่งใดคนเฮาในเมื่อมันมันมันอยู่นำกันบ่ได้ก็ ต้องต้องแยกทางกันไปก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมคุยกันเหมือนเดิมเนาะจ้ะ เมื่อวานเพิ่นยังเอิ้นไปตัดผมให้อยู่แฟนเก่าแต่ยังบ่ได้ไปเนาะเพราะว่าวิยังบ่ว่างจ้ะ คือตอนนี้ก็ กินเค้กค่ะเค้กก่อนไป ก่อนไปทำงานกาแฟแก้วค่ะไม่ใช่แก้ววิหรอกเป็นแก้วของป้าป๋าค่ะ <laughs> ของเขาซื้อมาให้พ่อเขาแต่พี่เห็นมันอยู่ในวิก็หยิบมาใช้ ก็มาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็คิดฮอดแต่บ้านเด้อจ้ะ อืม ถามว่าคิดฮอดแฮงนี่บ่นี่คิดฮอดซุมื้อแหละคิดฮอดซุเว็นนั่นแหละจ้ะ ความสุขอยู่นี่ก็มีอยู่ปกติเนาะจ้ะเนาะมันก็มีสุขบ้างทุกข์บ้าง ถามว่าทุกข์บ่บ่ทุกข์จ้ะแต่ว่า มันเป็นคล้ายๆซึมเศร้าเนาะเฮามาอยู่ แบบบ่มี ครอบครัวของเฮาเองจั่งซี้บ่มีลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีป้ามันบ่คือบ้านเฮาเอิ้นกันกินส้มตำ เนาะ ข้างนอกมื้อนี้เป็นฝนตกเนาะค่ะคือฝนตกมื้อนี้ฝนตกจ้ะฝนตก อากาศไม่ค่อยดีเนาะจ้ะเนาะ นี่คือนอกบ้านจ้ะ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะ นอกบ้านระเบียงบ้าน ฝนลงเป็นเม็ดน้อยๆวันนี้ค่ะแบบนี้แหละไปประเทศนอร์เวย์เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้บ้างตอนเช้าแดดลมฝนก็จะเป็นแบบนี้อากาศมื้อนี้ก็ แอร์บ่ฮ้อนบ่หนาวบ่ร้อนเนาะจะเป็น สิบสาม สิบสี่องศาละโดยประมาณค่ะ อืมแต่ก็จื้นๆจังเดี๋ยวเบิ่งคือสิจื้นๆจักหน่อย อันชุดทำงานนี่ก็อึดอัดเด้พี่น้องโอ้ยแต่งตัวก็ อืมหัดคอปองลองอยู่ถ้า ถ้าบ่ใส่ก็อยากใส่เนคไทอยากเท่ <laughs>